ก็จากที่มีหลายๆท่านนะครับ สมาชิกนะครับได้แนะนำมาว่า อยากให้เปลี่ยนนะครับ ตัวหลังคาตรงนี้นะ ครับอยากให้เป็นแผ่นใสนะครับหรือว่าเป็นเมทัลชีตนะครับซึ่ง วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนะครับตามที่ ท่านสมาชิกหลายๆท่านแนะนำมานะเพราะในใจจริงผมก็อยากจะใช้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ด้วย ที่ผมมีไอตัวหญ้าคาเก่าอยู่ครับก็เลยเอามาใช้ก่อนเบื้องต้นนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะทำการทาสีด้วย นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับผม เอาตัวหญ้าคาออกแล้วนะครับ ก็ได้โค้งออกมาแบบนี้เลยเราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ แผ่นใสเข้าไปได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนนะผมจะทาสีไปก่อนนะครับ ทาสีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวซึ่งสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสี สีคล้ายๆเดียวกับกำแพงนี่แหละนะครับเพราะมีสมาชิกแนะนำมาเหมือนกันนะครับผม ตอนแรกผมก็กะว่าจะใช้สีดำนะแต่มีสมาชิกท่านหนึ่งแนะนำว่าให้ใช้สีแบบ ให้เข้ากับตัวฝาบ้านนะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะใช้สีแบบนั้นนะครับเดี๋ยวมาทานะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปหานะครับ วัสดุ ตัวนี้นะครับ ผมก็บอกว่าผมมีเหลืออยู่นะเอาจริงอะ เหลืออยู่แผ่นหนึ่งนะครับเนี่ย เพิ่งซื้อซื้อมาตอนที่ทำโรงเรือนนะครับเหลืออยู่แผ่นหนึ่งเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ ไปใช้กันนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่แต่ความจริงไอ้ตัวนี้แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณสัก หกร้อยนะหกร้อยบาทได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณหกร้อยบาทหนึ่งแผ่นครับ นี่นะครับผมเอาลองแผ่นเอาแผ่นเศษมาวางดูนะ นี่ฮะ มันจะวางออกมาแล้วได้ประมาณนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะประมาณนี้จะโปร่งแสงนะครับแสงสามารถผ่านได้นะครับ เพราะในความจริงเนี่ยเรายอมให้แสงเข้าได้อยู่แล้วนะครับส่วน ที่อยากให้กันจริงคือต้องการต้องการกันฝนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทาสีนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัดตัวนี้ให้ได้ขนาดเท่ากับความกว้างของตัวหลังคานี้เลยแล้วก็มาวางเลยก็จบเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นสี โทนเดียวกับผนังเลยนะครับแต่มันอาจจะเข้มนิดนึงเพราะผมทาซ้ำไปหลายรอบมากเลยนะครับแล้วก็ มันมืดด้วยมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็เลย จะทาเข้มมานิดนึงนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับโครง ทีนี้เดี๋ยวผมจะตัดนะครับตัดตัวแผ่นใสโพลีคาร์บอนเนตนะแผ่นนี้นะครับเดี๋ยวไปวัดขนาด ทางด้านบนให้เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ ตัดไปแปะข้างบนก็น่าจะจบเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นแผ่นเอ่อ แผ่นใสนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตอนเช้าๆนะก่อนไปทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ดูข้าวก่อนนี้ อันใต้ก็จะแบบนี้นะครับแสง สามารถลอดผ่านมาได้ ข้างบนก็อย่างนี้ ก็โอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าๆเดี๋ยวมามาดูกันอีกทีนึงครับ มืดมองไม่เห็นครับ นี่นะครับก็หลังจากเมื่อวานนะผมกลับจากที่ทำงานมาก็เลยมา มาเปลี่ยนตัวหลังคาก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับจะเห็นว่ามันดูเรียบขึ้นนะครับแล้วก็ดู ดูดีขึ้นนะสำหรับผมนะครับผมว่ามองว่ามันดูดีขึ้นเลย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 นะครับแล้วก็ นะครับจะเห็นว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการเพิ่มไม้เข้าไปหรือเปล่านะเข้ากับความหนาของอันนี้นะครับ เพราะมันห่างไปตรงนี้มันอาจจะแอ่นลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมอาจจะต้องมาเพิ่มที่หลังนะครับตรงนี้ นะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วนะครับจะเห็นว่าลักษณะมันดีกว่าใส่หญ้าคาอย่างมากเลยนะครับตามที่หลายๆท่านแนะนำมาเลยนะครับ ส่วนตัวสีผมก็ทาไปเนี่ยมันก็ เข้มกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคนะครับตรงนี้ ใช้ได้เลยนะผมก็คงจะใช้รูปแบบนี้นะครับในการที่จะ ทำ ในช่องอื่นๆนะครับผมในเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวมาทำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีทนะครับหรือเป็นสังกะสีเก่าๆนะครับหามาใส่ก็ได้นะครับ เนาะก็อาจจะใช้รูปแบบแบบนี้เลยนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับที่ช่วยแนะนำนะครับแล้วก็ติชมมานะครับทำให้ผมเนี่ย เอ่อเอามาปรับเปลี่ยนดูนะก็อย่างที่บอกไปนะบางที บางครั้งเนี่ยทำไปก็ไม่ได้แบบเอ่อ ออกแบบที่ดีพอนะครับก็เลย ทำออกมาลักษณะประมาณนั้นก่อนนะครับเป็นแบบ แนวทางก่อนนะครับเพื่อดูว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไปประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้า ชอบหรือไม่ชอบไงก็ติชมคอมเมนต์กันได้เหมือนเดิมนะครับสวัสดีนะครับ